parani m10 นะครับ นะฮะตัวนี้เป็น แบบว่าไม่เป็นไมค์สายนะครับไม่ใช่ไมค์แข็งดีจังเลยเขามีประกันให้ด้วยราคา 2,199 บาท 2,200 นั่นแหละ นะครับผมนี่ ลองเปิดดูครับว่าจะเป็นยังไงด้านใน ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบมีไมค์แข็งกับเป็นไมค์สาย ผมจะติดกับตัวนี้หมวก real ตัวนี้นะครับหมวก real เปิดคาง real storm นะครับเพราะว่าเนี่ย เห็นไหมครับตรงหูเขาจะเว้า ลำโพงนะครับทั้งสองด้านด้านนี้ก็ เว้าให้ใส่ลำโพงเหมือนกันนะครับนี่เล็กกว่าที่คิดนะครับ จริงๆผมศึกษา parani a20 ไปด้วยนะครับเลือก M10 ก็พอเพราะว่าผมดูจากระยะเวลาการอินเตอร์คอม8ชั่วโมงนะครับแล้วก็ระยะเวลาการฟังเพลง12ชั่วโมงตัวนี้สามารถทำได้ ในขณะที่ a20 นะฮะ อินเตอร์คอมประมาณ12ชั่วโมงฟังเพลง24ชั่วโมงนะครับแบตต่างกันครึ่งๆเลยนะ ถ้าท่านใดอยากซื้อแบบทีเดียวจบๆเลยผมแนะนำว่าให้ไป a20 ดีกว่าแต่ที่ผมซื้อ m10 เพราะว่า ผมไม่ได้อินเตอร์คอมกับใครอยู่แล้วนะฮะผมซื้อมาฟังเพลงเฉยๆนะครับขี้เกียจฟังเสียงลม นะฮะแค่นั้นเองนะที่ซื้อตัว M10 ตัวนี้ แล้วก็เปิดออกมาด้านในมีอะไรให้ นะครับมาดูกัน ก็จะมีตัวลำโพงตัวขาจับนะครับ มีกาว 3M ก็ว่ากันไป ที่ราคา 2,200 เพราะว่ามันเป็นแค่นี้ครับคุณผู้ชมมันเป็นแค่สายนะครับตัวไมค์เนี่ย นะครับมันจะไม่เป็นแบบก้านนะครับแบบก้านแข็งๆถ้าก้านแข็งๆมันราคา 2,600 นะครับแต่ผมไม่ใช้อยู่แล้ว ผมบอกแล้วผมซื้อมาฟังเพลงเฉยๆ นะครับผมตัวไมค์อะไรผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วผมไม่น่าได้ใช้นะครับผมก็เลยซื้อเป็นแบบนี้นะ ตัวฐานยึดก็จะมีให้2ตัวนะครับอันนี้เป็น 3M ติดกับหมวกเลยนะฮะนี่ฮะอีกตัวหนึ่งระบบล็อกก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็สอดเข้าไปในหมวกกันน็อคแล้วก็ล็อกได้เลย ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาตัว parani มาใส่มันก็จะเป็นล็อกของมันแบบนี้นะครับ ด้านนี้เอาเข้าไป เสร็จแล้วก็กดนะครับเสร็จแล้วก็ล็อกเลยนะฮะง่ายๆต่อมาก็เป็นตัวนี้นะครับผมลอกกาว 3M ออกด้านหลังแล้วก็เอาแปะไว้ที่รูตรงนี้นะครับนี่ฮะรูของจุดที่จะใส่ลำโพงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาแจ็คของหูฟังนะครับมาเสียบนะฮะหูฟังคือตัวนี้นะฮะลำโพงพวกลำโพงต่างๆนะฮะนี่ฮะเป็นแจ็คเสียบตรงนี้นะครับ นี่ เสียบเข้าไปตัวนี้ที่เราติดไว้แล้วตั้งแต่แรกนะครับตัวนี้นะ ก็ติดเข้าไปมันก็จะเป็นเหมือนตีนตุ๊กแกครับ ติดเข้าไปฟึบ เรียบร้อยแค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับเนี่ยลำโพงของเรานะครับเพราะว่าด้านหลังมันเป็นตีนตุ๊กแกอยู่แล้วเห็นไหมนี่ ติดไว้แบบนี้ง่ายๆครับ ไม่ได้ซีเรียส เอาละผมเจอปัญหาแล้วครับผมติดไม่อยู่ครับติดแบบนี้ติดไม่อยู่นะ ฮะผมว่าจะติดตรงนี้นะนี่ตรงนี้ นะครับ <laughs> เออง่ายดีเว้ยนะเพราะว่าเขามีตัวนี้แถมมาให้ ตัวนี้ฮะจะเป็นกาว 3M นะ ด้านข้างก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ผมลืมบอกว่ามันมีที่ชาร์จนะครับ เป็น USB Type C นะ อยู่ตรงด้านหลังของตัว parani นะครับ นี่ครับ ตัวชาร์จมันอยู่ตรงนี้นะครับ เปิดออกมาก็ชาร์จได้เลยนี่ฮะเป็น USB Type C นะครับ พอชาร์จเสร็จคุณก็ปิด ปิดให้สนิทนะครับ เดี๋ยวน้ำเข้านะ เนี่ย ถ้าน้ำเข้าไม่อยู่ในเงื่อนไขการประกันนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่ผมตัดส่วนหนึ่งนะ ตัดส่วนหนึ่งนะครับ เอามาแปะอันนี้อยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ใช้วิธีนี้แหละ ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ เรื่องการคุยนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วสมมติว่าคนโทรมาผมก็สามารถเปิด Open Face คุยผ่านโทรศัพท์โดยตรงได้นะครับ อันนี้ก็ติดทิ้งไว้เฉยนะ ต่อมานะครับมาดูวิธีการทำงานนะครับ กด 2 ปุ่มพร้อมกันนะฮะจนมันขึ้นข้อความนะฮะนี่ฮะสองปุ่มนี้นะ มันขึ้น parani แล้วนะครับนี่ Phone connected เรียบร้อยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคย Phone connect นะ ยังไม่เคยเชื่อมกับโทรศัพท์มันจะขึ้นว่า pairing นะครับ คุณผู้ชมก็ไปเปิดบลูทูธแล้วก็ pairing ได้เลยนะครับ อันนี้ผม pairing เรียบร้อยนะ เสียดายที่อาจจะไม่ได้ฟังตัวเสียงเพลงนะครับ เพราะว่าผมใช้มือถือถ่ายนะฮะ ตัวนี้มันสามารถกดได้ครับคุณผู้ชม เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ตรงนี้นะลดเสียงก็เอาลงแบบนี้ มันก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ เห็นไหมนี่เพิ่มเสียงก็เอาขึ้นแบบนี้ง่ายๆครับ ถ้าคุณจะเปลี่ยนเพลง คุณกดแล้วก็เลื่อนขึ้น กดแบบนี้ กดปึ๊กแล้วก็ดันขึ้นนะครับ เป็นการเลื่อนเพลง ถ้าจะ forward กลับนะครับ กดแล้วก็ดันลงเหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณจะหยุดนะครับ หยุดกดแช่ไว้จังหวะหนึ่งเพลงก็จะหยุดนะฮะ จะเล่นต่อเหมือนเดิมครับ กดแช่ มันก็จะเล่นต่อ ถ้าคุณจะกดปิดนะครับ เหมือนเดิมกับกดเปิด แต่ไม่ต้องกดแช่นะครับ กดครั้งเดียวปุ๊บ เรียบร้อย รับสายนะครับ รับสายวางสายเหมือนกัน กดรับสายแล้วก็กดวางสายแค่นี้เองครับง่ายๆนะฮะหลักการไม่มีอะไรเลยโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมลองไปทดสอบดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ ผมวิ่งประมาณ 95ถึง101 แบบว่าไม่ขับเร็วไปกว่านี้นะ
เอาละฮะ คุณผู้ชมน่าจะอยากรู้กันนะ หลังจากที่ผมไป test มา บอกก่อนนะว่าผมขับ ADV 160 หมวกโดนลมเต็มๆ 100%นะครับ ไม่มีชิวหน้าบัง แล้วก็เป็น Open Face ด้วย Open Face ก็คือแบบไม่ใช่ Open Face ดิ ยกคางใช่ไหมฮะ ยกคาง อันดับแรกก่อนเลยเรื่องของไมค์นะครับ ที่ผมติดไว้ด้านข้างแถวแถวแก้มตรงนี้นะฮะการพูดคุยเราต้องตะโกนค่อนข้างตะโกน ปลายสายถึงจะได้ยิน ถ้าพูดธรรมดาเนี่ยปลายสายก็ได้ยินอยู่ แต่ว่าจับใจความได้เป็นบางคำแต่ว่าถ้าพูดดังๆเนี่ยแบบค่อนข้างตะโกนนิดนึงนะโอเค ได้ยินอยู่ได้ยินทุกคำอยู่คุณแม่บอกอย่างนี้นะครับ ถ้าได้ยินชัดเจนแบบตะโกนก็ถือว่าโอเคสำหรับผมคือผ่านนะครับโอเค ประเด็นแรกไมค์ตัดไปนะครับ ประเด็นที่ 2 เรื่องของการฟังเพลงนะครับ จาก 0 ถึง 70 ยังได้ยินเสียงคนร้องอยู่ หลังจาก 70 ขึ้นไปเริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว เริ่มไม่ได้ยินเสียงคนร้องแล้ว ความเร็วไปถึง 100 เนี่ย ได้ยินแต่เสียงดนตรีครับ แต่มันมีแต่นะครับ รถแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน บางรุ่นเชลหน้าสูง หมวกไม่ต้านกับอากาศ ทำให้ภายในหมวกเงียบ คุณก็ได้ยินเสียงเพลงในความเร็วสูง 110 120 ก็ยังได้ยินอยู่นะครับ แบบนี้ก็มีนะ ปัจจัยในการได้ยินเสียงในความเร็วสูงๆ มันมีปัจจัยเยอะมาก หมวกก็มีส่วนนะครับ ทิศทางลมก็มีส่วน ชิวหน้าก็มีส่วน สิ่งที่ผมบอกไป มันไม่ใช่ตัวการันตีหรือเป็นบรรทัดฐานใดๆนะครับ อันนี้แค่ประสบการณ์ส่วนตัวของผม บางคนอาจจะวิ่ง 120 แล้วเขาฟังเพลงชิวๆก็ได้ จริงๆ อินเตอร์คอมถ้าคุณจะเอาแบบหรูๆหรูหราหมาเห่าเลยก็ sena ครับ sena อะไรล่ะ 50K ไปนู่นนะฮะ แต่ว่า parani เนี่ยมันเป็นบลูทูธที่เหมาะสำหรับคนที่งบจำกัด แล้วก็ได้ประสิทธิภาพขนาดนี้ผมก็ว่ามันโอเคแล้วนะ มันโอเคแล้ว มันเหมาะสมกับราคาของมันนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ แต่มันก็ทำงานได้สมราคาของมันนะฮะ โอเคฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์ครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ